สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำแอปซื้อเครื่องประดับนะครับ B-Base นะครับ เป็นแอปซื้อเครื่องประดับที่ขายเฉพาะของแท้นะครับ แล้วก็เป็นเงินแท้เท่านั้นนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ อ่านะครับ เมื่อทำการเข้าแอปมานะครับ เราก็จะมีตัวเลือกให้ล็อกอินอยู่ หก แบบนะครับ ก็คือจะมีล็อกอินนะครับ ลงทะเบียน แล้วก็จะมีล็อกอินผ่าน Facebook Instagram หรือว่า Google นะครับ ตัวผมก็จะล็อกอินเข้าไปนะครับ ตัวเครื่องประดับที่ร้านขายนะครับ ก็จะเป็นพวก Chrome Heart หรือว่า Nike หรือว่าจะเป็นของ Pandora แล้วก็ Victoria's Secret นะครับ ก็จะมาแนะนำแถบไอคอนด้านล่างก่อนนะครับ ผมก็จะมีหน้าแรกนะครับ แล้วก็จะมีรายการที่เราสั่งซื้อหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็การชำระเงินนะครับ แล้วก็แชทนะครับ แล้วก็บัญชีนะครับผม สมมตินะครับว่าผมจะซื้อสินค้าหนึ่งอย่างใช่ไหมครับ ผมก็จะกดไปที่สินค้านะครับ ก็จะสามารถเอ่อเพิ่มไปยังรถเข็นหรือว่าสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตัวผมก็จะสั่งซื้อนะครับ อ่า โอเคครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าต่างการสั่งซื้อนะครับ ที่อยู่นะครับที่ต้องการให้จัดส่งนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแล้วก็ยืนยันตรงนี้ได้เลยครับ ตัวเลือกในการจัดส่งครับ ก็จะมีแฟลชนะครับ เจ เอ็น ที ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรายการสินค้านะครับที่เราสั่งซื้อนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นโค้ดส่วนลดของทางร้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นวิธีการชำระเงินนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกชำระเงินได้ตามที่ตัวเองต้องการเลยนะครับ ส่วนผมก็จะเลือกเป็น Mobile Banking นะครับ ก็แล้วก็กดสั่งซื้อครับ เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วครับผม ตรงนี้จะเป็นหน้ารายการนะครับที่เอ่อบอกสถานะของสินค้านะครับ ส่วนตัวที่สั่งไปก็จะเป็นกำลังจัดส่งนะครับ จะมีสองชิ้นนะครับ ก็จะมีที่ต้องชำระเงินนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมีเอ่อที่ต้องได้รับ แล้วก็การคืนเงินหรือว่าคืนสินค้านะครับ ส่งสำเร็จแล้ว แล้วก็จะมียกเลิกแล้วนะครับ ส่วนตัวหมวดหมู่ของสินค้านะครับ ก็จะมีแหวนสร้อยกับกำไลข้อมือนะครับ เราสามารถ search หาสินค้าที่เราต้องการได้ตรง search box นะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวหัวใจนี่คือการกดไลค์นะครับ ก็คือเหมือนสินค้าที่เราถูกใจนะครับ เราก็สามารถกดไลค์ไว้ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ วิธีการชำระเงินก็จะมีการเพิ่มบัตร Mastercard หรือว่าบัตร Visa ของเรานะครับ ผมก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ถ้าอยากจะเพิ่มช่องทางการชำระเงินนอกจาก Mobile Banking นะครับ <coughs> ส่วนตัวนี้จะเป็นการแจ้งเตือนของทางแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้จะสามารถแชทกับแอดมินได้นะครับ ว่าแบบต้องการสั่งซื้ออะไรหรือสอบถามอะไรนะครับ ส่วนตัวบัญชีนะครับ สามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็ที่อยู่ครับ วิธีการชำระเงินนะครับ จะมีเกี่ยวกับด้วยแล้วก็ช่วยเหลือครับ ก็ออกจากระบบครับ ประมาณนี้ครับสำหรับแอปพลิเคชัน บี บี เอส นะครับ ขอบคุณครับ